สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จะมากล่าวความรู้สึกถึงโรงเรียน โรงเรียนบ้านอีหลำของเราเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ เป็นเหมือนครอบครัวที่อบอุ่น สร้างความทรงจำที่ดี ประสบการณ์ดีๆ มากมาย และอบรมฝึกสอนทั้งด้านวิชาการ วิชาชีวิต และระเบียบวินัยมากมาย
หนูอยากขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่อบรมสั่งสอน มอบโอกาสดูแลช่วยเหลือ เรามาตลอด แปดถึงเก้า ปี หรือคุณครูที่เข้ามาไม่นานก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
ถึงน้องๆป ห้า ที่กำลังจะได้ศึกษาต่อระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นพี่คนโตของโรงเรียน จึงขอให้น้องๆสร้างผลงาน สร้างความภาคภูมิใจให้แก่โรงเรียน และดูแลน้องๆรุ่นถัดไปอย่างเต็มที่ สุดท้ายนี้พวกเราขอขอบคุณทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า พวกเราขอฝากคลิปนี้ไปให้พี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่สอบเข้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนที่พี่ๆอยากเข้า
พี่ๆได้จบจากชั้นประถมแล้ว ต่อไปจะเข้าสู่ชั้นมัธยม ก็ขอให้พี่ๆมีความสุขกับโรงเรียนใหม่นะคะ
แล้วอย่าลืมพวกเราและน้องๆโรงเรียนบ้านอีหลำราชนุสรณ์ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมณิดาราจำปาไดขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยเติมเต็มความสุขให้น้องๆทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชมพูนุชยพิมพ์ ต่อจากนี้ขอให้พี่ๆเข้าโรงเรียนใหม่ อย่างมีความสุขและอย่าลืมคิดถึงน้องๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิตยาทุมลัง ขอขอบคุณที่รักและเอ็นดูพวกเรานะคะ และขอให้พี่ๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุณวีขวัญอ่อน ขอให้พี่ๆโชคดีนะคะ และขอขอบคุณที่คอย support กันมา ขอให้พี่ๆมีความสุขนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัชยาศิสวัสดิ์ขอโทษที่พูดคำไม่ดีหรือคำที่ไม่สุภาพ ขอให้พี่ๆมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปียพัฒน์ทาใสขอบคุณพี่ๆที่คอยเป็นเสียงหัวเราะให้พวกหนูนะคะ
พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าขอขอบคุณค่ะ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
วันคืนที่เนิ่นนานที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป